สถานการณ์ชายแดนของวันที่ 21 ธันวาคมขณะนี้เวลาประมาณ 18:30 นาที ชายแดนจังหวัดสุรินทร์ยังมีการปะทะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้าเลยนะครับโดยทหารกัมพูชาได้รวบรวมกำลังพลรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์หนักโจมตีใส่ฝั่งไทยโดยเฉพาะเนิน 350 ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมนะครับฝั่งไทยตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ทั้งวันเหมือนกันนะครับดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเมืองและที่เดือดไม่แพ้กันก็คือชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับตอนนี้ทหารกัมพูชาระดมยิงทั้งปืนใหญ่รวมทั้ง BM21 เข้ามาในพื้นที่ชุมชนในเขตอรัญญประเทศนะครับทำให้ทางการไทยต้องสั่งอพยพชาวบ้าน 4 อำเภอนะครับมีอำเภอคลองหาดโคกสูงตาพระยารวมทั้งอรัญญประเทศด้วยนะครับพี่น้องทหารไทยก็ได้ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่วิถีโค้งยิงทำลายฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาไปหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้รวมทั้งหย่อนไข่จาก F16 ใส่ฐานที่มั่นของกัมพูชาพังราบคาบไปหลายจุดนะครับโดยฝั่งกัมพูชาก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตปอยเปตให้ออกจากเมืองทันทีนะครับโดยระบุว่าจะมีการสู้รบครั้งใหญ่ที่เมืองปอยเปตนี้นะครับพี่น้องถ้ามันออกหมดแล้วก็อย่าให้มันเหลือไว้นะครับไอ้พวกตึกสแกมเมอร์ทั้งหลายนะครับและทหารกัมพูชาได้ถ่ายคลิประบุว่าได้สอยโดรนสอดแนมของไทยร่วงไปอีกหนึ่งลำนะครับที่จังหวัดบันเตียนเมียนเจยนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ให้จับตาสถานการณ์ชายแดนในทุกๆพื้นที่นะครับ